กระทรวงท่องเที่ยวของกัมพูชานำทีมสื่อมวลชนเข้าตรวจสอบความเสียหายบริเวณปราสาทพระวิหาร โดยมีสื่อมวลชนต่างชาติจำนวนมากเข้าร่วมสังเกตการณ์ค่ะ ซึ่งนายไผ่ศรีพันธ์โฆษกรัฐบาลกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์ว่าทางการกัมพูชาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่ารัฐบาลไทยโกหกหลังจากที่กล่าวว่าไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นที่บริเวณปราสาทพระวิหารนะคะ โดยจะเห็นได้ว่าร่องรอยที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้เกิดจากกระสุนที่ฝ่ายไทยยิงมาตกใส่ทั้งสิ้นนอกจากนี้ค่ะนายไผ่ก็ยังได้แสดงความหวังว่าหลังจากการเลือกตั้งในประเทศไทยเสร็จสิ้นลงไปแล้ว รัฐบาลใหม่คงจะให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างจริงจัง ซึ่งทางกัมพูชาได้ยินมาว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีของไทยจะเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทันที และจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้นะคะการปะทะครั้งล่าสุดระหว่างไทยและกัมพูชานั้นก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนใกล้กับปราสาทพระวิหาร โดยทั้งสองฝ่ายได้ยิงจรวดและกระสุนปืนเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะระยะ โดยศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็ได้ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาตั้งแต่ปี 2505 ค่ะ ต่อมาในวันที่ 7 กรกฎาคม 2551 ปราสาทพระวิหารได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก ขณะที่ฝ่ายไทยก็อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ซึ่งก็ทำให้เกิดความตึงเครียดตามแนวชายแดน แล้วก็เป็นชนวนเหตุให้เกิดการปะทะ จนทำให้ทหารและพลเรือนของทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ